คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ภายใต้ใบหน้าที่ยิ้มแย้ม และการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้าจนน่าหงุดหงิดเนี่ย พวกมันมีความลับสุดยอดซ่อนอยู่เรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรคะ เรื่องที่มันว่ายน้ำเก่งกว่าเดินเหรอ
อันนั้นก็ใช่ครับ แต่เรื่องที่พีคกว่า คือเรื่องอึของมันครับ
เรื่องอึอีกแล้วเหรอ รายการเรานี้วนเวียนอยู่กับเรื่องขับถ่ายตลอดเลยนะ
ก็มันน่าสนใจจริง ๆ นี่ครับ คุณรู้ไหมครับว่าสลอธเนี่ย มันอึแค่อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นเองนะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแฟกต์ที่โด่งดังมาก สัปดาห์ละครั้งเหมือนนัดหมายกันไว้
และที่สำคัญคือมันไม่ใช่นั่งอึบนต้นไม้ แล้วปล่อยลงมาใส่หัวชาวบ้านเหมือนลิงนะ
ถูกต้องค่ะ นี่แหละคือประเด็นสำคัญของเรื่องในวันนี้ เพราะสลอธต้องปีนลงมาที่พื้นดินเพื่อทำภารกิจนี้โดยเฉพาะ
ซึ่งผมสงสัยมากว่าทำไมต้องลงทุนขนาดนั้น มันอยู่บนยอดไม้สูงสูงปลอดภัยดีอยู่แล้ว จะลงมาข้างล่างทำไม
นั่นสิคะทั้งที่ข้างล่างเนี่ย มีทั้งเสือจากว้า งู นกอินทรีหรือแม้แต่หมาป่ารอขย้ำอยู่
เขาบอกว่าการลงมาอึแต่ละครั้งเนี่ย คือการเอาชีวิตไปแขวนไว้บนเส้นด้ายเลยนะ
สถิติบอกว่ากว่า 50%ของการเสียชีวิตของสลอธเกิดขึ้นตอนที่มันลงมาอึนี่แหละค่ะ
ฮะ 50%เลยเหรอ คือตายเพราะขี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ มันคือภารกิจพลีชีพชัด
งั้นวันนี้เราต้องมาไขปริศนากันแล้วล่ะครับ ว่าทำไมธรรมชาติถึงออกแบบมาให้สลอธทำอะไรที่ดูไม่ฉลาดแบบนี้ มันต้องมีเหตุผลสิ
ๆ แน่นอนค่ะ ธรรมชาติไม่เคยทำอะไรไร้เหตุผล วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันตั้งแต่กระบวนการย่อย จนถึงทฤษฎีผีเสื้อกลางคืนที่จะทำให้คุณอึ้ง
เริ่มที่ร่างกายมันก่อนเลยครับ ทำไมมันถึงอั้นได้นานขนาดนั้นหนึ่งอาทิตย์นี่ถ้าเป็นคนคงตัวแตกตายไปแล้ว
อาหารหลักของมันคือใบไม้ ซึ่งใบไม้ในป่าดิบชื้นเนี่ย สารอาหารน้อย แถมยังมีพิษอ่อนๆ และย่อยยากมาก
กินของไม่อร่อย แถมย่อยยากอีก
สลอธเลยมีกระเพาะอาหารที่ซับซ้อนมากและใหญ่มาก กินพื้นที่เกือบ1ใน3ของน้ำหนักตัวเลยนะ
โห มีแต่กระเพาะ
และกระบวนการย่อยของมันช้าเป็นเต่าคลาน ใบไม้ใบหนึ่งที่กินเข้าไป อาจจะใช้เวลา 1 เดือน กว่าจะย่อยหมดและออกมาเป็นอึ
1 เดือน คือมื้อเที่ยงวันนี้ออกมาอีกทีเดือนหน้า
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นกากอาหารมันก็จะค่อยๆสะสมสะสมอยู่ในลำไส้ส่วนปลาย รอเวลาปล่อยทีเดียว
มิน่าละถึงอึแค่อาทิตย์ละครั้ง เพราะกว่าจะเต็มถังมันนาน
และพอถึงเวลาปล่อยเนี่ย มันไม่ได้มาเล่นๆนะคะ
มันเยอะเหรอครับ
เยอะมากค่ะ การขับถ่ายหนึ่งครั้งสลอธสามารถลดน้ำหนักตัวลงไปได้ถึง1ใน3เลยทีเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว1ใน3สมมติสลอธหนัก 6 กิโล อึออกมา 2 กิโล
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนคลอดลูกเลยแหละ
โอ้โห โล่งท้องวาบเลยนะนั่น เป็นสูตรลดน้ำหนักที่โหดที่สุดในโลก
ทีนี้พอมันปวดท้องจี๊ดๆแล้ว มันก็จะเริ่มภารกิจเสี่ยงตาย คือค่อยๆไต่ลงมาจากต้นไม้
ช้าๆ เนิบๆ ในขณะที่นักล่าข้างล่างก็นั่งมองตาปริบ
พอมันลงมาถึงพื้น มันก็จะขุดหลุมเล็กๆ ด้วยถางของมัน
ๆ มีการเตรียมห้องน้ำด้วย
พอเสร็จกิจมันก็จะเอาใบไม้มากลบ แล้วก็ปีนกลับขึ้นไป เหมือนแมวเลยเนาะ
ดูเป็นผู้ดีนะ รู้จักกลบด้วย แต่คำถามคือทำไมต้องลงมา ทำไมไม่ปล่อยจูดลงมาจากกิ่งไม้เลย ลิงก็ทำ นกก็ทำ สบายกว่า ปลอดภัยกว่า
นี่แหละค่ะ คือปริศนาที่นักชีววิทยาเถียงกันมาเป็น 10 ปี มีทฤษฎีเยอะมาก
ไหนลองว่ามาสักทฤษฎีสิครับ
ทฤษฎีแรกเขาบอกว่าเพื่อให้ปุ๋ยต้นไม้ที่มันชอบ
ยังไงครับกตัญญูรู้คุณต้นไม้เหรอ
ประมาณว่าฉันกินใบของเธอ ฉันก็เอาปุ๋ยมาคืนที่โคนต้นเธอจะได้งอกงาม
ฟังดูโลกสวยไปหน่อยนะ เพราะสลอธมันไม่ได้อยู่ต้นเดียวตลอดชีวิตนี่
ใช่ค่ะ ทฤษฎีนี้เลยตกไป เพราะสลอธมันเปลี่ยนต้นไปเรื่อยๆ แถมรากต้นไม้ในป่าดิบชื้นเนี่ยมันแผ่กว้างมาก ไม่จำเป็นต้องลงมาอึที่โคนต้นเป๊ะๆก็ได้
งั้นทฤษฎีต่อไปครับ
ทฤษฎีที่ 2 คือเรื่องการหาคู่หรือ social networking
อ๋อ กองอึคือ Tinder ของสลอธ
คล้ายกันค่ะ เขาเชื่อว่ากลิ่นของอึเป็นการประกาศอาณาเขต และบอกสถานะทางเพศ ให้สลอธตัวอื่นรู้
แบบว่า สวัสดีจ้าน้องสาว พี่มาอึตรงนี้ แปลว่าพี่โสดนะ
ประมาณนั้นค่ะ เพราะสลอธสายตาไม่ดี จมูกดีกว่า การลงมาฝากกลิ่นไว้ที่พื้น อาจจะเพิ่มโอกาสในการเจอคู่
อันนี้ฟังดูมีน้ำหนักขึ้นมาหน่อยนะ แต่มันคุ้มเหรอครับกับความเสี่ยงที่จะโดนเสือกิน 50%เนี่ย เพื่อมาแค่แปะป้ายหาคู่
นั่นสิคะ นักชีววิทยาก็ยังไม่ปักใจเชื่อสักที จนกระทั่งมีการค้นพบความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกว่านั้น
ความสัมพันธ์กับอะไรครับ
กับผีเสื้อกลางคืน moth ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Pyralid Moth ค่ะ
ผีเสื้อ มาเกี่ยวอะไรกับอึสลอธ
คุณเคยสังเกตขนสลอธไหมคะ ว่ามันดูสักๆรุงรัง และมีสีเขียว
ใช่ครับ ดูสกปรกหน่อย เหมือนมีตะไคร่น้ำเกาะ
ๆ นั่นแหละค่ะคือกุญแจสำคัญ ขนของสลอธเนี่ย ไม่ใช่แค่ขน แต่มันคือระบบนิเวศเคลื่อนที่
ในขนนั้นมีอะไรบ้างครับ
มีทั้งรา มีทั้งแบคทีเรีย มีแมลงสาบ มีด้วง และที่สำคัญคือมีผีเสื้อกลางคืนอาศัยอยู่เป็นร้อยๆตัวเลยนะคะในบางตัว
อีขนลุก นี่มันสวนสัตว์เคลื่อนที่ชัด
เจ้าผีเสื้อพวกนี้แหละค่ะ ที่มีความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันอย่างลึกซึ้งกับสลอธ
มันช่วยอะไรสลอธครับ นอกจากทำให้คัน
วงจรมันเป็นแบบนี้ค่ะ ตั้งใจฟังนะ ซับซ้อนนิดนึง
โอเคครับ หูพึ่งแล้ว
เวลาสลอธลงมาอึที่พื้นดิน เจ้าผีเสื้อกลางคืนตัวเมียที่เกาะอยู่บนขนสลอธจะรีบไต่ลงไปที่กองอึทันที
ลงไปทำไมไปกินอึเหรอ
ลงไปวางไข่ค่ะ เพราะตัวอ่อนของผีเสื้อชนิดนี้กินอึสลอธเป็นอาหาร
อ๋อ กองอึคือกองอาหารของลูกๆผีเสื้อ
ใช่ค่ะพอวางไข่เสร็จ ผีเสื้อแม่ก็อาจจะตายไปหรือบินกลับขึ้นมาเกาะสลอธ ทีนี้พอลูกหนอนฟักตัว กินอึจนโต กลายเป็นผีเสื้อ มันก็จะบินขึ้นไปหาสลอธตัวใหม่ หรือตัวเดิมเพื่อเกาะอาศัย
โอเค เข้าใจวงจรผีเสื้อแล้ว ว่าต้องพึ่งพาสลอธแต่สลอธได้อะไรครับ ได้แค่เป็นที่พักฟรีเหรอ ไม่คุ้มนะ
นี่แหละค่ะจุดพีคเมื่อผีเสื้อพวกนี้มักเกาะอยู่บนขนนาก เอ้ย ขนสลอธเยอะๆเข้า พอมันตาย ร่างกายของผีเสื้อจะย่อยสลาย
กลายเป็นซากศพผีเสื้อบนตัวสลอธ
ใช่ค่ะ ซึ่งซากผีเสื้อพวกนี้อุดมไปด้วยไนโตรเจนค่ะ
ไนโตรเจน ปุ๋ย
ถูกต้อง ไนโตรเจนนี้จะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับสาหร่ายสีเขียว หรือ Green Algae ที่เจริญเติบโตอยู่บนขนของสลอธ
อ๋อ ที่เราเห็นตัวมันเขียวๆ คือสาหร่าย แล้วสาหร่ายโตได้เพราะปุ๋ยจากซากผีเสื้อ
และสาหร่ายพวกนี้แหละค่ะ คืออาหารเสริมของสลอธ
เดี๋ยวเดี๋ยวสลอธกินสาหร่ายบนตัวเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ เวลาสลอธเลียขนทำความสะอาดตัวเอง มันจะกินสาหร่ายพวกนี้เข้าไปด้วย ซึ่งสาหร่ายพวกนี้มีไขมันและโปรตีนสูงกว่าใบไม้ที่มันกินปกติตั้งเยอะ
โอ้โห หักมุมมาก คือสลอธไม่ได้แค่เลี้ยงผีเสื้อเล่น ๆ แต่เลี้ยงไว้ทำปุ๋ย ปลูกผักบนหลังตัวเอง แล้วก็กินผักนั้น
ใช่ค่ะ มันคือฟาร์มบนหลังหรือ mobile farm
สุดยอด งั้นสะดุดวงจรนะ สลอธลงไปอึ เพื่อให้ผีเสื้อได้วางไข่ ลูกผีเสื้อโตบินกลับมาบนตัวสลอธผีเสื้อตายให้ปุ๋ยไนโตรเจน สาหร่ายโต สลอธกินสาหร่ายได้สารอาหาร
เป๊ะเลยค่ะ ถ้าสลอธไม่ลงมาอึข้างล่าง ผีเสื้อก็วางไข่ไม่ได้ ประชากรผีเสื้อลดลง ปุ๋ยลดลง สาหร่ายลดลง สลอธก็จะขาดสารอาหารและอาจจะตายได้
มิน่าละทำไมถึงยอมเสี่ยงตายลงมาอึ เพราะถ้าไม่ลงมาก็คืออดตายทางอ้อมอยู่ดี
ใช่ค่ะ มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว เพื่อแลกกับแหล่งอาหารที่พกติดตัวไปได้ทุกที่
แถมสาหร่ายสีเขียวๆก็ช่วยพรางตัวให้มันกลมกลืนกับต้นไม้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ประโยชน์ 2 ต่อเลย ทั้งเป็นอาหารและเป็นชุดพรางตัวหรือ camouflage ป้องกันศัตรู
ธรรมชาติเนี่ย ฉลาดแบบที่เราคาดไม่ถึงจริง ๆ นะครับ ใครจะไปคิดว่าการลงมาอึเสี่ยงตาย จะเชื่อมโยงกับโปรตีนบนเส้นขน
นี่แหละค่ะ คือความมหัศจรรย์ของระบบนิเวศหรือ Ecosystem ไม่มีใครอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียว ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมด
แต่ก็ยังมีสลอธบางชนิดนะที่ไม่อินกับทฤษฎีนี้
ใช่ค่ะ พวกสลอธ2นิ้วหรือ two-toed sloth พวกนี้มักจะไม่ค่อยลงมาอึที่พื้น อึนำบนต้นไม้นั่นแหละ
เอ้า แล้วมันอยู่รอดได้ไง
สลอธ2นิ้ว กินอาหารหลากหลายกว่าค่ะ กินผลไม้ กินแมลงบ้าง เลยไม่ค่อยง้อสาหร่ายเท่ากับสลอธ3นิ้ว ที่กินใบไม้เป็นหลัก
อ๋อ ตัวที่ลงมาเสี่ยงตายคือพวก3นิ้วนี่เอง ชีวิตช่างน่าสงสารเลือกเกิดไม่ได้จริง
แต่พวกมันก็อยู่รอดมาได้เป็นล้านปีแล้วนะ แสดงว่ากลยุทธ์นี้ได้ผลจริง
ผมเริ่มมองสลอธเปลี่ยนไปแล้วครับ จากที่เคยคิดว่ามันแค่ขี้เกียจวันๆไม่ทำอะไร จริง ๆ แล้วมันกำลังบริหารจัดการฟาร์มปศุสัตว์บนหลังมันอยู่อย่างขมักเขม้น
ขมักเขม้นแบบช้าๆนะคะ
ช้าแต่ชัวร์ครับ และอีกอย่างที่น่าทึ่งคือความจุของกระเพาะปัสสาวะ
อ๋อใช่ สลอธไม่ได้แค่อึอาทิตย์ละครั้งนะ ฉี่ก็อาทิตย์ละครั้งด้วย พร้อมกันเลย
กระเพาะฉี่มันเก็บน้ำได้ถึง 1 ลิตรเลยนะ เทียบกับตัวเล็กๆ แบบนั้น
เหมือนแบกขวดน้ำลิตรติดท้องตลอดเวลา หนักแย่เลย
ก็ถือว่าเป็นการฝึกความอดทนขั้นเทพครับ ใครที่ชอบอั้นฉี่บ่อยๆ ดูสลอธเป็นตัวอย่างได้ แต่อย่าทำตามนะครับ เดี๋ยวเป็นนิ่ว
สรุปวันนี้นะคะ เหตุผลที่สลอธเสี่ยงตายลงมาอึคือเพื่อรักษาวงจรชีวิตของผีเสื้อ สาหร่าย และสลอธให้คงอยู่ต่อไป เพื่อความอยู่รอดทางโภชนาการนั่นเอง
หายสงสัยเป็นปลิดทิ้งเลยครับ ต่อไปนี้ถ้าเห็นคลิปน้องสลอธกำลังกระดึบกระดึบอยู่ที่พื้นถนนหรือโคนต้นไม้ อย่าเพิ่งไปว่าน้องโง่นะครับ น้องกำลังทำเพื่อปากท้องและปากท้องของผีเสื้อ
และถ้าเจอน้องกำลังข้ามถนน ก็ช่วยน้องหน่อยนะคะ อุ้มไปส่งอีกฝั่งก็ได้ แต่อย่าไปจับแรงนะน้องบอบบาง
แล้วระวังกรงเล็บด้วยนะ เห็นช้าๆแบบนั้นควรเจ็บนะบอกก่อน วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเรื่องลับๆ ของเจ้าสลอธจอมขี้เกียจ
ใครที่มีเกล็ดความรู้เรื่องสัตว์แปลกๆ หรืออยากให้เราไปเจาะลึกสัตว์ตัวไหนอีก คอมเมนต์บอกกันได้ข้างล่างเลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องอะไรนะทำไมนะของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย